สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน เมื่อไหร่จะเข้าเรื่องหลักสูตรสมาธิสักทีเนาะ ทุกท่านมีความรู้ นะฮะมีความรู้ดีกว่าผมอยู่แล้วเรื่องของ อะไรนะการปฏิบัติสมาธิอะไรต่างๆเนี่ยตอนเนี้ยที่เข้ามาชมเนี่ยมีความรู้ เรื่องการปฏิบัติสมาธิอยู่แล้วผมก็ยังไม่ต้องกล่าวอะไรมากก็แค่เกริ่นๆพื้นฐานให้แน่นๆกันเข้าไว้ นะภาวนาจับอารมณ์อานาปานสติให้ได้ จับอารมณ์อานาปานสติได้แล้วก็พอจิตมันเรียบแล้วก็พิจารณาร่างกาย มันเป็นยังไงมันทรงตัวไหม อันนี้หลักวิธีที่ผมทำมานะครับทำมาตามพระที่ท่านสอน คือจะไปฝึกวิชาพิเศษนั่นอีกเรื่องนึงแต่อันนี้เอาพื้นฐานของคนที่จะต้องการวิชาพิเศษหรือไม่ต้องการความรู้พิเศษก็แล้วแต่มันก็ต้องขึ้นต้นเหมือนกันทั้งหมดนะฮะอันนี้ผมเริ่มไปแล้วนะเนี่ย จับอารมณ์อานาปานสติ พอจิตสบายๆแล้วก็มาพิจารณาโลก พิจารณาตัวเราพิจารณาตัวเขาพิจารณาตัวสัตว์ พิจารณาความเป็นจริงของโลก ให้จิตมันคุ้นเคย ให้จิตมันเห็นให้จิตมันซาบซึ้งนะพอจิตมันซาบซึ้งแล้วเดี๋ยวจิตมันจะมีกำลัง แล้วจะไปฝึกความรู้พิเศษก็ได้จะไม่ฝึกก็ได้แต่จับอย่างนี้ทุกวันทำอย่างนี้ทุกวันมีหลายท่านครับลุกมาทำกลางดึกมีหลายท่านตื่นมาทำตี 3 ตี 4มีหลายท่านก็เอาก่อนนอนต้องนะเอากราบกราบหมอนกราบกราบกราบโต๊ะนอนเลยนอนแล้วภาวนาไปเลยก็ได้เพราะผมก็ใช้วิธีนี้แหละ ที่ใช้มามันก็รวมตัวได้ผลเหมือนกันนะฮะอย่างน้อยที่สุดนะใจเรามันมีกำลังฮะกำลังของสมาธิอ่ะ มันทำให้เรามีความสุข มันจะสงบมากขึ้น แต่บางช่วงบางเวลามันก็มีอารมณ์ฟุ้งซ่านบ้างมันก็ต้องมีนะครับเรายังไม่ได้ก้าวเข้าสู่พระอรหันต์นี่สภาวะจิตใจเรา ยังเป็นปุถุชน บ้างก็เป็น พระโสดาบันบ้างก็เป็นพระสกิทาคามี แต่พูดถึงกำลังใจแล้วก็มีสุภาพสตรีหลายท่านที่เข้ามาชมเนี่ยกำลังใจเขาเป็น ปรมัตถบารมีเหมือนกันรู้พิเศษก่อนแล้วกันพอรู้พิเศษเนี่ย เอาไปทำอะไรได้บ้างทำได้เยอะแยะครับ เหมือนเราได้อาวุธมานะเราไปซื้ออาวุธมาถ้าเราใช้อาวุธไม่เป็น มันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้เป็นแต่ไม่คล่องไม่ชำนาญ ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อมีอาวุธมาเนี่ยต้องมีความรู้ความชำนาญมีความคล่องตัวในการใช้และที่สำคัญก็คือต้องมีระเบียบวินัย ในการใช้อาวุธ นอกจากเป็นแล้วต้องมีวินัยในการใช้อาวุธอย่างยกตัวอย่างได้ปืนมากระบอกนึกอยากยิงยิงเลยยิงมาเลยยิงแม่งเลยขึ้นฟ้าลงดินอะไรต่ออะไรมั่วไปหมดเอาไปโชว์บ้างอะไรบ้างอันนี้มันก็ไม่ถูกนะนี่ผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบ แต่ที่ผมนำมาพูดเนี่ยไม่ใช่มายกตนนะฮะไม่ได้มาอวดอะไรหรอกไม่มีคุณพิเศษอะไรตัวผม ผมก็เอามาเนี่ยที่มาออกมาเปิดตัวเนี่ยต้องการแนะนำนะฮะ แนะนำผมเคยไปขอเรียน วิชาจากหลวงปู่ท่านหนึ่งชื่อหลวงปู่บุญยังที่อำเภอสรรบุรีชัยนาท ท่านบอกว่า ไปฝึกสมาธิจิตให้ดีก่อน ซึ่งผมก็ทำมาโดยตลอดนะแต่กำลังมันยังไม่พอบารมีมันยังไม่ถึง เพราะว่าเมื่อเราเรียนวิชาไปแล้วเนี่ยเราต้องมี บารมีใจให้มันเหนือกว่าเขา ไอ้คำว่าเหนือกว่าเนี่ยหมายถึงว่า ปริมาณความหนาแน่นให้มันหนาแน่นกว่าเวลาใช้งานช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยช่วยเหลือคนหรือช่วยเหลือสัตว์เนี่ยมันจะได้มีผล นะฮะผมมาแนะนำสมาธิ ความรู้พิเศษความรู้ธรรมดาความรู้พิเศษก็จริงแต่มันต้องมีธรรมะเข้ามาแทรกเพราะอะไรฮะเพราะธรรมะเนี่ยมันทำให้เราหลุดพ้นไม่งมงาย ธรรมะทำให้เราฉลาดเรียนรู้ ผมจะเอาตรงนี้มาสอดแทรกด้วยเพราะอะไรเพราะมันผมได้กุศล ท่านใดที่ฟังไปไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แล้วไปเทียบกับคำพระท่านดูว่าจริงหรือไม่ นะ ผมเป็นลูกศิษย์พระ ผมก็ต้องพูดตามพระเพราะก่อนที่พูดตามพระผมก็โดนมาหมดแล้วผ่านมาหมดแล้วถึงได้นำมาเล่าสู่กันฟังมาพูดมาอะไรได้ ก็อยากให้ทุกท่านนะฮะที่มีบุญสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยลองนำไปคิดและ พิจารณาดู ให้เป็นกำลังใจว่าสิ่งที่เราทุกข์อยู่เนี่ย เราใช้ปัญญาคิด เราจะทุกข์มันอีกไหม เอาคิดตั้งแต่ร่างกายเราร่างกายเขาเนี่ยเขาตายเราเห็นก็เยอะ เราคิดไหม แต่ผมเนี่ยที่ผ่านมาผมก็จะเล่าให้ฟังผมก็คิด ผมไปช่วยงานศพใคร ผมก็สมมติตัวเองว่าถ้าผมนอนในโรงเนี่ยวันหนึ่งผมก็ต้องนอนในโรงแบบนั้นผมก็คิดสมมติตัวเองตลอด ผมเตือนสติตัวเองตลอด ทีนี้พอเตือนสติบ่อยๆจิตมันก็ชินนะฮะหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าจิตมันก็จะเป็นฌานมันก็เป็นฌานในด้านของมรณานุสติกรรมฐาน จิตมันก็คุ้นเคยเป็นฌาน ความประมาทมันก็ไม่เกิดขึ้นความละเอียดของจิตมันก็จะมากขึ้นพอใครพูดอะไรมานิดนึงเราก็จะรู้เลยบางทีไม่ต้องพูดเห็นหน้าเดินเข้ามาปั๊บเรารู้เลยว่าต้องการอะไรคิดอะไร เพราะจิตมันละเอียดขึ้นไงฮะ มันไม่ได้ว่าวิเศษอะไรหรอกจิตมันละเอียดขึ้นสติมันมีมากขึ้น เพราะจิตเราจะไวมาก ไม่ต้องไปกำหนดจิตถามไม่ต้องไปกำหนดจิตอยากรู้ เอาแค่ได้ยินเสียงแว่วๆหรือได้ข่าวพูดถึงใครถึงใครต่อใครเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าคนนี้มีอุปนิสัยเป็นยังไง จริตเป็นยังไง ก่อนมาเกิดชาติเนี้ยไปมาจากไหนตายแล้วจะไปไหนตอนนี้กำลังใจจะเป็นอย่างไร อันนี้พูดถึงว่ากำลังของจิตเราที่มันมีความสงบนะฮะมันจะมีความไวมีความรวดเร็วมาก เนี่ย ถ้าจะฝึกความรู้พิเศษ มันก็ได้ลักษณะความรู้พิเศษอย่างที่ผมบอกไปพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็จะบรรลุถึงความสุขมรรคผลได้ง่ายครับอันนี้ผมไม่ใช่พระแต่ว่าผมเอาประสบการณ์สิ่งที่ผมมีที่ผมเป็นเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง นะฮะท่านใดที่มีความทุกข์ในเรื่องสิ่งลี้ลับอะไรก็แล้วแต่นะฮะจะปรึกษาหรือต้องการให้ช่วยเหลืออะไรก็บอกมาแล้วกัน นะครับ เม้นเข้ามาหรือไลน์เข้ามาก็ได้ วันนี้คุยแค่นี้คุยไปเรื่อยๆนี่ฮะทีนิดละหน่อยไม่ต้องรีบ ขอทุกท่านมีความสุขนะฮะสดชื่นสิ่งไม่ดีกองไว้เลยกองไว้ตรงหน้าจอผมเนี่ยกองไว้ตรงนี้ไม่ต้องเอาไปสิ่งที่ดีเอาไปพลังงานดีๆขอทุกท่านมีความสุขปรารถนาสิ่งใดที่ไม่เกินแก่วิสัยของกรรม เพราะต่างคนต่างกรรมต่างวาระขอทุกท่านประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งนั้นๆ โอมิทิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิดขอทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ